สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำหัวเชื้อซาวโดด้วยกันนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวันค่ะ เราต้องมีตาชั่ง ขวดแก้ว แป้งไร้ตัวนี้นะคะ กดตาชั่งให้เป็นเลขศูนย์ก่อนในขณะที่มีขวดแก้วเนี่ยนะ แล้วใส่แป้งลงไปค่ะ จะเลี้ยงเพียงห้ากรัม กดตาชั่งให้หายไปก่อน สตาร์ทใหม่ขึ้นมาเป็นศูนย์ ใส่น้ำห้ากรัม ขวดตัวนี้ไม่มีฝา เราก็เลยใช้ผ้าขาว รัดเขาไว้แบบนี้ ทำแบบนี้ซ้ำกันสามวัน วันนี้เป็นครั้งที่สอง ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็จะเห็นเขามีฟองอากาศเล็กๆเนี่ยค่ะ ใส่แป้งห้ากรัม ใส่น้ำห้ากรัมค่ะ คนผสมให้เข้ากัน นี่วันที่สอง สามวันผ่านไปนะคะ เปลี่ยนแก้วใหม่นะ ตั้งใหม่ จะใช้หัวเชื้อเพียงแปดกรัมนะคะ นี่เขาจะเขาจะได้อย่างนี้ค่ะ ใหม่เพียงแปดกรัม กดตาชั่งให้หายไปก่อนใส่น้ำสิบหกกรัม ใส่แป้งสิบหกกรัมค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ปิดฝาแล้วตั้งพักไว้ ทำแบบนี้อีกสามวันนะคะ วันที่ห้านะคะ ตักเชื้อนี้ออกมาแปดกรัมนะคะ หัวเชื้อแปดกรัม ใส่น้ำสิบหกกรัม ใส่แป้งสิบหกกรัม แล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ ผ้าขาวเขาเปื้อนมาก เอาไปซักก็ขอปิดไว้แบบนี้เนาะ ปิดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตั้งพักไว้เหมือนเดิม วันนี้เป็นวันที่หกนะคะ เชื้อของเราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วค่ะ ฟองอากาศก็จะเพิ่มใหญ่ขึ้น ทำเหมือนเดิมค่ะ ตักเชื้อนี้ออกมาแปดกรัม น้ำสิบหกกรัม ใส่แป้งสิบหกกรัมค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากัน ก็ปิดฝาพักเขาไว้เหมือนเดิม เช้านี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ด ไม่ต้องรอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ขอแต่เพียงให้พ้นไปสิบเจ็ดชั่วโมง สิบแปดชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ตื่นมาตอนเช้าเราก็เริ่มผสมใหม่เลยค่ะ หัวเชื้อที่เรามีเนี่ยตักออกมาสิบห้ากรัม เปลี่ยนขวดนะคะ ชุดนี้จะไม่รอให้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำได้เลย ตักหัวเชื้อออกมาสิบห้ากรัม ใส่น้ำเปล่าลงไปห้าสิบกรัม ใส่แป้งห้าสิบกรัมค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะ เราเริ่มแต่น้อย ของที่เราจะทิ้งก็จะน้อยนะ ไม่งั้นมันเยอะมากๆ คนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ เกลี่ยเขาลง ปิดเขาเหมือนเดิมค่ะ หลังจากผ่านไปแปดชั่วโมงนะคะ ของวันที่เจ็ด จะเต็มขวดนี้เลยค่ะ เมื่อเช้าที่เราผสมจะมีเพียงนิดเดียว จะมีเพียงเท่านี้ เขาจะขึ้นมาเต็มที่คือเท่านี้ นะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้ดีแล้วค่ะ